หวานเป็นลม ขมเขาว่าเป็นยา โบราณนั้น กล่าวมา
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับเรามาพบกันในเทปที่
ลองพิจารณา ว่าจริงหรือไม่
3นะครับ มีคนพูดเอาไว้ว่าช่างกลึงต้องพึ่งช่างชัก ช่างสลักต้องพึ่งช่างเขียน ช่างรู้พึ่งช่างเรียน ช่างติช่างเตียนไม่ต้องพึ่งใคร แต่วันนี้การติเตียนที่เราจะมาพูดคุยวันนี้ครับเป็นการติเตียนเขาเรียกว่าติเพื่อก่อ คำพูดตินั้นเป็นการพูดเหมือนกับบอกขุมทรัพย์นั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าสอนพูดในตอนที่3จากเขี้ยวคมคารมปากคือเรื่องคำพูดที่ชี้บอกขุมทรัพย์ก็คือคำพูดตำหนิติเตียนในเชิงสร้างสรรค์ในฐานะกัลยาณมิตรนะครับแน่นอนครับอยากเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง FC ของเราให้เข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าที่เรานำมาเล่านี้ มาจากนิทานชาดก นิทานชาดกเนี่ยต้องเข้าใจร่วมกันก่อนว่าไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อที่จะสอนธรรมะนะครับ แต่เป็นเรื่องของ อดีตชาติของพระพุทธเจ้าของเราซึ่งในพระไตรปิฎกนี้มีประมาณ500ชาติว่าท่านเกิดไปเป็น ชาตินี้เกิดเป็นอะไรชาตินี้เกิดไปเป็นอะไรก่อนที่จะมาตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่านิทานชาดกนะครับอย่าไปเข้าใจคลาดเคลื่อนจากเรื่องที่เขาเล่าในไลน์นะเป็นนิทานที่เล่าในไลน์เคยได้ยินไหมครับที่บอกว่าเฮ้ยนี่มานี่ มาฟังนิทาน เรื่องอะไรยังไม่บอกเฉลยตอนท้ายเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะมีเกษตรกรคนหนึ่ง มีอาชีพเนี่ยนะก็คือปลูกชาเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือนั่นแหละ แกปลูกชานี่แกเป็นคนขยันหมั่นเพียรมากโอ้โหใส่ปุ๋ยรดน้ำ ต้นชาแกอย่างดีอย่างดีปรากฏว่าไม่กี่เดือนต่อมา ต้นชาของแกนี่ให้ผลิตผลเยอะมากเลย จบแล้วเฮ้ย นิทานเรื่องอะไรเนี่ย นิทานชาดก ซึ่งไอ้ที่ว่ากันในทางไลน์เนี่ยไม่เหมือนกับที่เราว่ากันตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเรื่องของอดีตชาติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พูดชี้บอกขุมทรัพย์หรือตำหนิติเตียนเนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับสุภาษิตพังเพยไทยๆที่บอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา หวานเป็นลมหมายถึงว่าคำชมเนี่ยนะฮะมันไร้สาระมันทำให้ลืมตัวมันทำให้คนขาดสติ แต่คำติเนี่ยครับมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ทำให้คนบางคนนี่คิดได้ ลักษณะของคำติเตียนเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมันจะเหมือนพูด มะนาวไม่มีน้ำพูดตรงๆมันจะทำให้คนฟังในสะดุดได้ แต่ถ้าหากว่าคนฟังคนนั้นหลงตัวเอง ไม่คิดว่าเขาปรารถนาดีต่อตัวเองก็จะไม่ชอบใจก็จะด่ากลับ นะครับท่วงทำนองเดียวกันกับคำว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายอันเดียวกันครับ ก็คือคำพูดที่ไม่สุภาพไม่ไพเราะของกัลยาณมิตรนั่นแหละ บางทีเป็นคำเตือนที่ดี แต่สำหรับคนที่ไม่รักไม่ชอบกันมันจะยุให้เหลิงนะฮะมันก็จะโอ้โหทำให้เราเนี่ยลืมตัวและพลาดโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองได้สำหรับหัวหน้างานสำหรับเพื่อนร่วมงาน ถ้ารักใครชอบใครจะตำหนิติเตียนใครหนึ่งต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้น้ำเสียง น้ำเสียงต้องไม่เชิงแบบดุดันไม่เชิงว่ากล่าวแต่น้ำเสียงนั้นต้องอ่อนนุ่มแล้วเวลาจะตำหนิติเตียนใครนั้นต้องเรียกมาคุยกันสองคนไม่ใช่ต่อพูดต่อหน้าคนเยอะๆเอ้ย สุชาติ เมืองเนี่ยในที่ประชุมปากเหม็นมากเลยนะครับอย่างเงี้ยคือฆ่ากันในที่ประชุมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ พระพุทธองค์จึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า บุคคลพึงเห็นผู้ใด เป็นผู้ชี้แจงโทษ กล่าวข่มขี่ มีปัญญาว่าเป็นเหมือนผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ ให้พึงคบหาบุคคลเช่นนั้น ผู้ซึ่งเป็นบัณฑิตจะมีแต่คุณอันประเสริฐไม่มีโทษลามกเลยนะฮะเพราะว่าคือถ้าหากว่าเราคบบัณฑิตแล้วเนี่ยนะฮะบัณฑิตก็จะบอกก็จะชี้นะฮะมันจะไม่เหมือนไอ้ประเภทที่เป็นคนพาล คนพาลเวลามันตินี่มันติได้ทุกเรื่อง นะฮะเหมือนมีอยู่คนหนึ่งเขาเรียกว่าช่างตินะฮะคนช่างติเนี่ยก็มีพระพุทธรูปสวยงามนะฮะสวยงามมากคือชาวบ้านทั้งหมู่บ้านทั้งเมืองเนี่ยบอกโอ้ยสวยงามที่สุดนะฮะ คนทั้งหมู่บ้านทั้งเมืองนั้นก็จะดูว่าไอ้ช่างติคนนี้ ดูสิว่าพระพุทธรูปสวยเงี้ยมันจะติอะไรได้บ้าง มันก็มาบอกโอ้พระพุทธรูปเลยสวยหมดเลยปากสวยหน้าสวยสวยทุกอย่างเสียอย่างเดียวชาวบ้านบอกเฮ้ยยังมีเสียเหรอเสียอย่างเดียวพูดไม่ได้ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนพาลเป็นคนที่ไม่ปรารถนาดีไม่มีความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นครับ FC ทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคันธารชาดกนะครับเป็นชาดกที่ว่าด้วยการพูดติเพื่อก่อหรือพูดชี้บอกขุมทรัพย์นั่นเองนะครับ ในสมัยก่อนพระพุทธกาลนะครับเพื่อนๆครับที่ รัฐ คันธาระนะครับมีกษัตริย์ซึ่งปกครองเมืองนะฮะกษัตริย์ปกครองเมืองพระเจ้าคันธาระนะฮะปกครองเมืองก็เสด็จสวรรคตไปนะครับทีนี้พระราชบุตรนะฮะก็ขึ้นครองเมืองต่อนะฮะที่เมืองคันธาระนั่นแหละนะครับ ที่นั่นเองนะฮะก็ปกครอง ด้วยความเป็นธรรมประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา ในขณะที่ถ้าเราดูกันตามแผนที่นั้นนะครับรัฐคันธาระนั้นก็จะอยู่ประเภทเหนือสุดเลย แต่ถ้าหากว่าทางใต้สุดเนี่ยนะครับก็จะมีรัฐอีกรัฐหนึ่งชื่อว่ารัฐวิเทหะนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ กษัตริย์แห่งรัฐคันธาระ กษัตริย์กับแห่งรัฐวิเทหะ ทั้งสองนั้นเนี่ยนะครับ เป็นกษัตริย์ที่คบหากันเป็นมิตรสหายกัน สมัยก่อนไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันเลยครับแต่เป็นมิตรสหายกันทางจดหมายที่สื่อถึงกันนั่นแหละครับก็อาจจะเป็นม้าเร็วหรือส่งนกพิราบหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เป็นเพื่อนกันมีอะไรก็จะปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่งนะครับ พระเจ้าคันธาระหลังจากสมาทานศีลแล้วนะฮะเป็นวันอุโบสถคือวันพระนั่นแหละนะฮะก็ไปประชุม นั่งประชุมเสนาอำมาตย์นะฮะในท้องพระโรงนะครับในค่ำคืนนั้น เป็นคืนวันเพ็ญนะครับในขณะที่ประชุมปรึกษาราชการบ้านเมืองอยู่นั้นเนี่ยนะครับ ก็มีพระราหูมาอมจันทร์ อมจันทร์แบบอมแบบมิดสนิทเลยนะฮะ ข้าราชบริพารนะฮะเหล่าเสนาอำมาตย์ทั้งหลายก็ทูลเรื่องราวต่างๆถึงเรื่องของราหูอมจันทร์ นะฮะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับพระเจ้าคันธระได้ฟังดังนั้นเนี่ยโอ้โหพระองค์นี่คิดได้เลยทันทีเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยนะฮะไม่ใช่คนธรรมดาเพราะเป็นคนที่มีปัญญามาก พระองค์จึงคิดว่า ดวงจันทร์นี้เศร้าหมอง อับแสงไปเพราะมีสิ่งเศร้าหมองจรมากำจัดแสง เยี่ยงนี้แม้ข้าราชบริพารเหล่านี้ ก็เป็นเครื่องเศร้าหมองสำหรับเราเช่นเดียวกัน ฉะนั้น การที่เราจะเป็นผู้ที่หมดสง่าราศีอันดีงาม เหมือนดวงจันทร์ถูกราหูอมไว้นั้น ช่างไม่สมควรแก่เราเลยเราน่าจะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่านี้ สละราชสมบัติแล้วออกบวช ให้เหมือนกับดวงจันทร์แจ่มตาสัญจรไปในท้องฟ้าที่บริสุทธิ์สะอาดนั้น เพราะจะมีประโยชน์อะไรด้วยการรอให้ผู้อื่นมาตักเตือนเราเราจะเป็นผู้ตักเตือนตัวเองก่อนนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเรา นะครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือสิ่งที่ พระเจ้าคันธาระท่านนึกได้ท่านคิดได้นะครับจากนั้นเนี่ยครับท่านก็ บอกว่าเอ้า อมาตย์ทั้งหลายเสนาทั้งหลายข้าราชบริพารทั้งหลายพวกท่านเลือกกันเองเลยใครสมควรจะเป็นกษัตริย์แห่งคันธาระแห่งนี้เอาเลยเลือกกันเลยตามสบายเลยโหวตกันเลย แล้วท่านก็ ออกบวชครับไปเป็นดาบสครับนะฮะกินผักกินผลไม้นะฮะตามป่าหิมพานต์สัญจรไปเรื่อยเลยนะครับ ตัดภาพไปที่เมือง วิเทหะนะครับที่เมืองวิเทหะนั้นการจะได้ข่าวคราวจาก กษัตริย์คันธาระนั้นก็ต้องได้ข่าวจากพวกพ่อค้านะที่ค้าขายจากต่างเมืองมานะครับกษัตริย์ก็ทรงตรัสถามพ่อค้า จากเมืองคันธาระซึ่งมาค้าขายอยู่ในเมืองวิเทหะว่า คันธาระสหายเราสบายดีอยู่หรือเป็นอย่างไรบ้าง เท่านั้นล่ะครับ พ่อค้าจากเมืองคันธาระ ก็ตอบกับพระเจ้าวิเทหะว่าอ๋อกษัตริย์ของเราท่านหนีออกบวชแล้ว ท่านไปเป็นดาบสแล้วแสวงหาความวิเวกเพื่อต้องการบรรลุธรรมแล้ว โอ้โหเท่านั้นล่ะครับ กษัตริย์วิเทหะครับ กลับมาเนี่ยมานั่งนึกไตร่ตรอง คิดอยู่ตลอดวันตลอดคืนว่า คันธาระเพื่อนของเรา คงจะต้องเห็นคุณมหันต์ในการออกบวชในครั้งนี้เป็นแน่ อย่ากระนั้นเลยเราจะละทิ้งสมบัติของเราที่เรามีอยู่ บวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรมแสวงหาทางหลุดพ้น เหมือนท่านคันธาระเพื่อนของเรา ว่าแล้วครับวิเทหะ ก็ออกบวชอีกเหมือนกันครับ นะกลายเป็นวิเทหะดาบสครับเที่ยวไปตามป่าต่างๆป่าหิมพานต์โน่นนี่นั่นสัญจรกินผลหมากรากไม้นะฮะเป็นอาหารสัญจรไปเรื่อยเลยครับอยู่มาวันหนึ่งครับ ดาบสทั้งคู่นี้ นะฮะประพฤติตัวในทางที่ดีปฏิบัติธรรมสัญจรไปเรื่อยมาจ๊ะเอ๋กัน แต่เนื่องจากว่าคนทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนครับ ไม่รู้ว่านี่คือคันธาระนี่คือวิเทหะไม่รู้ว่านี่เป็นเพื่อนรักกันมาก่อน แต่อาศัยที่ว่าคันธาระดาบสนั้นท่านบวชก่อน วิเทหะดาบสบวชทีหลัง เมื่อมาเจอกันแล้วต่างคนต่างชอบอัธยาศัยไมตรี ต่างคนต่างศรัทธาการประพฤติปฏิบัติของกันและกันก็เลยอยู่ร่วมปฏิบัติธรรมในที่เดียวกัน แต่ว่าท่านวิเทหานั้นบวชทีหลังก็ยอมเป็นผู้อุปถากคือดูแลพระผู้บวชก่อนก็ดูแลท่าน คันธาระ ถือว่าท่านคันธาระนั้น เป็นพระอาจารย์ มีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกันนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วนั่นก็คือราหูอมจันทร์ ท่านวิเทหะเองไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อน จึงได้ตรัสถามท่านอาจารย์คันธารดาบสว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ อะไรกันหนอได้ปกปิดดวงจันทร์เอาไว้ ทำให้หมดสิ้นรัศมี คันธาร ดาบสจึงพูดว่า ดูก่อนท่านวิเทหะ สิ่งที่ปกปิดดวงจันทร์ไว้นี้เรียกว่าราหูอมจันทร์ ราหูเป็นเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่งของดวงจันทร์ ที่ทำให้ดวงจันทร์มิอาจส่องแสงสว่าง แม้เราก็ได้เห็นดวงจันทร์ถูกราหูอมมาแล้ว ก็เคยคิดว่า ดวงจันทร์ที่บริสุทธิ์สุขใสนี้ใหญ่ต้องกลายเป็นสิ้นแสงไป เพราะเครื่องเศร้าหมองที่จรมาเล่า ดุจดังราชสมบัติ เป็นเครื่องเศร้าหมองสำหรับพระราชา ดังนั้นเราจึงได้ทอดทิ้งราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ ออกมาบวชแล้ว พอได้ฟังดังนี้ครับ พระเจ้าวิเทหะหรือดาบสวิเทหะนั้นอุทานออกมาเลยว่า ท่านคือ กษัตริย์คันธาระหรอกหรือ ดาบสคันธาระก็บอกว่า เราเคยเป็นกษัตริย์คันธาระ ดาบสวิเทหะก็เลยสารภาพว่า ผมเองครับ เคยเป็นกษัตริย์วิเทหะมาก่อนอ้าว กลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยครับ รักกันศรัทธากันยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันมาเก่าก่อนนั่นเองแล้วมาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกัน ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขปฏิบัติธรรมเร่งความเพียรกันไป แล้วก็สัญจรกันไปตามชายแดนต่างๆอยู่มาวันหนึ่งครับไปชายแดนที่ใกล้หมู่บ้านเนี่ยครับทั้งคู่ก็ออกบิณฑบาต บิณฑบาตนั้นชาวบ้านก็ใส่บาตรบางวันก็มีอาหารจืดบางวันก็นะฮะมีเกลือนะฮะใส่บาตรมามีอยู่วันหนึ่งครับ นะฮะชาวบ้านนั้นเขาใส่บาตรเนี่ยเป็นเกลือใส่มาจำนวนมากเลยนะฮะหลังจากที่เอามาปรุงใส่กับข้าวที่เป็นอาหารจืดเสร็จแล้ว วิเทหดาบสก็เลยคิดว่า เกลือเนี่ย มันเหลือเยอะเนี่ย เราเก็บสะสมเอาไว้ในวันไหนที่ชาวบ้านเขาใส่อาหารจืดให้เราดีกว่า เราจะได้ใส่อาหารจืดแล้วก็จะได้บำรุงท่านอาจารย์ด้วยใส่ให้เราด้วย แล้วก็ ท่านวิเทหะก็เลยเอาเกลือนั่นนะครับซุกเอาไว้ หลายวันต่อมาครับออกบิณฑบาตนะฮะก็ได้อาหารมา เสร็จแล้วเนี่ยท่านวิเทหะเนี่ยก็เอาเกลือ มาถวายอาจารย์ อาจารย์คันธาระก็งงสิครับก็ถามท่านวิเทหะว่า เอ๊ะท่าน วันนี้ ไม่มีผู้มีศรัทธาใส่เกลือเราเลยเนี่ย ท่านไปเอาเกลือมาจากไหน ท่านวิเทหะดาบสก็บอกว่า เป็นเกลือที่ผมเก็บไว้หลายวันแล้วครับท่านอาจารย์ เท่านั้นล่ะครับ ท่านคันธาระดาบสนี่ถึงกับถอนหายใจยาวเลย ก็เลยพูดกับวิเทหดาบสว่า ท่านอุตส่าห์สละมิถิลานครอันกว้างใหญ่ ละทิ้งหมู่บ้านที่บริบูรณ์มากมาย ไม่แยแสคลังสมบัติที่เต็มไปด้วยทรัพย์มาแล้ว ถึงความไม่มีกังวลในอะไรอีก บัดนี้ ท่านยังจะมาสะสมเพียงก้อนเกลือเล็กน้อยนี้อยู่อีกหรือพอฟังดังนั้นครับ วิเทหดาบสเนี่ยพอฟังอาจารย์เตือน เขาเรียกว่าอาจารย์ให้ก้อนอิฐครับไม่ได้ให้ดอกไม้ครับ ถึงกับหน้าแดงกำควันออกหูเลย ตอบโต้อาจารย์แบบทันทีทันควันไปเลย ท่านไม่ยอมเห็นโทษตัวเอง เห็นแต่โทษของผมอย่างเดียว ในอดีตท่านเคยคิดว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยการรอคนอื่นที่จะมาตักเตือนเรา เราน่าจะตักเตือนตัวเองก่อน แต่วันนี้ เหตุไฉนท่านจึงมาตักเตือนผมก่อน ท่านเองก็ละทิ้งที่อยู่คือรัฐคันธาระ หนีจากการปกครองในราชธานี ที่มีทรัพย์มหาศาลมาแล้วบัดนี้ ยังจะมาปกครองผมในที่นี้อีกหรือดาบสคันธาระ ยังคงใจเย็น และก็พูดต่อไปว่า ดูก่อนวิเทหะ เราย่อมกล่าวแต่คำที่เป็นธรรม เราจะไม่พอใจกล่าวคำที่เป็นอธรรม เมื่อเรากล่าวคำที่เป็นธรรมอยู่ บาปย่อมไม่เปรอะเปื้อนเรา เมื่อพูดจบครับ ท่านคันธาระดาบสก็หยุดอยู่สักครู่ จ้องดูวิเทหดาบสแล้วจึงกล่าวสืบต่อไปว่า ผู้มีปัญญาคนใด มักชี้โทษ มักพูดกำราบ ควรมองผู้นั้นให้เหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ให้ ควรคบบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบบัณฑิตเช่นนั้นแล้วจะมีแต่ความดีไม่มีความชั่วเลย บุคคล จึงควรตักเตือนควรพร่ำสอนควรห้ามผู้อื่นจากความเห็นผิด บุคคลนั้น จึงเป็นที่รักของเหล่าสัตบุรุษผู้เห็นถูก ไม่เป็นที่รักของเราอสัตบุรุษ ในขณะที่ คันธาระดาบสพูดจบครับ ดาบสวิเทหะยัง สำนึกไม่ได้ครับ ยังเถียงกลับครับ ท่านไม่ควรจะพูดกระทบกระเทียบเสียดแทงผู้อื่นให้ได้รับความแค้นเคือง เสมือนโกนผมด้วยมีดโกนทื่อๆฉะนั้น คำพูดอย่างใดอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าคำนั้นจะมีประโยชน์มากบัณฑิตก็ไม่ควรพูด แต่คันธาระดาบสยังคงย้ำต่อไปว่า ท่านกระทำกรรมที่ไม่สมควร เมื่อถูกเราตักเตือนอยู่ แม้จะโกรธเคืองเราก็ตาม หรือไม่โกรธเคืองเราก็ตาม หากเรากล่าวคำที่เป็นธรรมอยู่ บาปย่อมไม่เข้ามาแตะต้องเราเลย คันธารดาบทนั้นถือคติที่ว่า จะไม่ทนุถนอมใครเหมือนอย่างที่ช่างปั้นหม้อกระทำแก่ดินเหนียว ที่ยังคงเปียกดิบอยู่ โดยจะนวดปั้น ให้เหมือนจะกำราบจะข่ม หากผู้ใดมุ่งหวังมัก ก็จะสู้ ทนหนักแน่นอยู่ได้จากนั้น ท่านคันธารดาบสจึงกล่าวต่อไปว่า ถ้าใครไม่มีปัญญาของตนเอง หรือไม่ได้ศึกษาวินัยให้ดีแล้ว เขาเหล่านั้นย่อมจะเที่ยวไปเสมือนกระบือตาบอดเที่ยวไปในป่าฉะนั้นแต่หากบุคคลใดในโลกนี้ ได้ศึกษาวินัยมาเป็นอย่างดีในสำนักของอาจารย์ตนเอง เขาย่อมเป็นผู้มีวินัยดี เพราะอาจารย์แนะนำไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นนักปราชญ์ผู้มีจิตตั้งมั่นดีเที่ยวไปอยู่ ดุจดังบรรพชิตผู้ศึกษาดีแล้ว ในข้อประพฤติ มีการก้าวไปข้างหน้า มีการถอยกลับเป็นต้น ล้วนตั้งอยู่ในอธิกศีลสิกขา อธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาด้วยอาการอันน่าเลื่อมใส เป็นผู้ปราศจากความฟุ้งซ่านมีจิตตั้งมั่นดีแล้ว ท่านทั้งหลายครับ เมื่อวิเทหดาบสได้ฟังได้ไตร่ตรองในสิ่งที่อาจารย์พูดตักเตือนตำหนิว่ากล่าวในลักษณะชี้บอกขุมทรัพย์ วิเทหดาบสจึงสำนึกได้ ถึงเวลานี้ วิเทหดาบสเริ่มได้สำนึก เกิดสังเวชใจตนเอง ได้มองเห็นกิเลสตัวอึดอัดขัดเคือง ไม่ยอมแพ้คิดเอาชนะ ด้วยกิเลสอัตตามานะ ซึ่งกุ้มรุมอมบังจิตใจไปชั่ววูบเสมือนราหูอมจันทร์ฉะนั้น ก็นึกละอายต่อบาปของตน ได้เข้าไปไหว้ขอขมาอาจารย์คันธาระ และก็พูดว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอท่านจงตักเตือน ท่านจงพร่ำสอนแก่ผมเถิด คำใดที่ผมได้กล่าวล่วงเกินกับท่านไปแล้ว ก็เพราะความเป็นผู้ไม่มีความยับยั้งใจ ท่านโปรดให้อภัยแก่ผมด้วย พระศาสดาทรงแสดงชาดกนี้จบแล้วจึงตรัสว่า วิเทห ดาบทในครั้งนั้น ก็คือพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนคันธารดาบทก็คือเราตถาคตในบัดนี้ นั่นเอง ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคำพูดชี้บอกขุมทรัพย์นะครับคือการติเพื่อก่อของกัลยาณมิตรของผู้มีปัญญา ไม่ใช่ติเอามันนะฮะติเอาเพื่อความสะใจติให้คนอื่นหมดกำลังใจ นี่คือคำพูดชี้บอกขุมทรัพย์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะการ กดระฆังเพื่อเป็นกำลังใจการกดไลค์กดแชร์
เขาว่าเป็นยา
เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพระพุทธเจ้าสอนพูดสวัสดีครับ
โบราณนั้นกล่าวมา ลองพิจารณา ว่าจริงหรือไม่